เรือพิฆาตรัสเซียขู่โจมตีเรือรบสหรัฐจอห์นแมคเคนหลังรุกน่านน้ำใกล้เมืองวลาดิวอสต็อก เรือพิฆาตต่อต้านเรือดำน้ำแอดมิรัลวิโนกอดอฟของรัสเซียได้ออกคำเตือนไปยังเรือรบของสหรัฐ ยู เอส เอส จอห์นแมคเคนสำหรับการละเมิดพรมแดนทางทะเล ซึ่ง ยู เอส เอส จอห์นแมคเคนลำนี้เป็นเรือรบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อติดตามเรือดำน้ำที่กำลังปฏิบัติการในทะเลญี่ปุ่นหรือที่เรียกว่าทะเลตะวันออกนอกชายฝั่งของวลาดิวอสต็อกซึ่งเป็นเมืองหลวงทางตะวันออกไกลของรัสเซีย เจ้าหน้าที่ระบุว่าเรือดังกล่าวของสหรัฐอยู่ห่างจากพรมแดนที่ติดกับน่านน้ำสากลของรัสเซียกว่า สอง กิโลเมตร ซึ่งแถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ระบุว่าเรือลำดังกล่าวของสหรัฐได้ละเมิดน่านน้ำของรัสเซียและมีคำเตือนจากเรือพิฆาตของรัสเซียว่าสามารถที่จะพุ่งชนเพื่อบังคับให้ผู้บุกรุกออกจากอาณาเขตได้แม้จะไม่ได้รับการตอบรับจากกองทัพเรือสหรัฐก็ตามและหลังจากนั้นยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไปในบริเวณใกล้เคียง ทั้งนี้แล้วเรือ ยู เอส เอส John S. McCain ติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธเอจิส สอง ระบบ มีรายงานว่าเรือลำดังกล่าวสามารถบรรทุกขีปนาวุธโทมาฮอคได้ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส เอ็ม ทู และยังมีอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำอย่าง อาร์ ยู เอ็ม หนึ่งสามเก้า Asrock ได้อีกด้วยด้านจีนเคยกล่าวว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเรือ ยู เอส เอส John S. McCain ได้ละเมิดน่านน้ำของตนเช่นเดียวกัน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ ยู เอส เอส John McCain มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงสูงในทะเล ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลูกเรือชาวอเมริกันหลายสิบนายเสียชีวิต หลังจากเกิดเหตุเรือชนกันกับเรือบรรทุกน้ำมันที่ติดธงสัญชาติไลบีเรียส่งผลให้เกิดน้ำท่วมเรือจนได้รับความเสียหาย ผลจากการสอบสวนในเหตุการณ์ครั้งนั้นเตือนถึงระบบหน้าจอสัมผัสที่ซับซ้อนเกินไป ความเร็วของเรือ และการควบคุมเรือ ตลอดจนการขาดการฝึกอบรมของลูกเรือ เรือลำดังกล่าวได้ตั้งชื่อตามวุฒิสมาชิกจอห์นแมคเคนของพรรครีพับลิกัน ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรือลำนี้ได้รับการยกย่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บ่อยครั้งทางด้านของจอห์นแมคเคนเองก็เคยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในช่วงที่ทรัมป์หาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า